สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้หน้าตึงมากเลย ตอนนี้เราไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ในเรือค่ะ เป็นเรือสำราญนะคะ กำลังล่องอยู่ที่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ก็ก่อนมานะคะ เราก็ได้รับของค่ะ จากบริษัทนี้ค่ะ ส่งมาจากเมืองไทยนะคะ มาถึงวันที่เรากำลังจะออกเดินทางจากบ้านพอดีไปรับไปรษณีย์แล้วก็มาที่สนามบินเลยนะคะ เราก็เลยจะมารีวิวให้ดู ก็คือจะมาแกะกล่องให้ดู อันเนี้ยบอกตามตรงนะคะ บริษัทส่งมาให้เราลองใช้แล้วก็ให้เรารีวิวดูนะคะ นี่ก็คือมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราเคยใช้แล้วแหละ แล้วเราก็เคยทำรีวิวไปก่อนหน้านี้ประมาณเกือบ 2 ปีที่แล้วนะ อันนั้นเราจะทาเป็นคอสมิลาน2เนาะ ก็คือเป็นครีมลอกฝ้านะ แต่ว่าเราก็เลิกใช้ไปประมาณ 1 ปีแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น after care นะคะ ก็คือหลังจากเราลอกฝ้าไปแล้ว แล้วก็มันจะเป็นซีรั่มบำรุงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นซีรั่มนะคะ ชื่อ melan tran 3x นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น melan tran 3x เป็นเจลครีมนะคะ อันนี้ของใหม่เลยนะ ยังไม่เปิด แต่ว่าถูกส่งไปรษณีย์มานะคะ มันก็เลยจะเป็นบูบี้แบบนี้นะคะ นี่นะ โอ้ย มันเปิดไม่ได้นะเนี่ย อันนี้สติกเกอร์ เดี๋ยวหามีดก่อนนะ หาที่ตัดก่อน อ่ะ อันนี้ ดินสอไอ้มีกันคิ้วนี่แหละ นี่ค่ะ นี่นะ เปิดให้ดูกันสดๆเลยนะ นี่จ้ะที่เราได้มา เราก็จะทาให้ดูนี่จ้ะ เราไม่ได้ค่าจ้างนะคะ เขาให้เรามาลองทาดูค่ะ แล้วก็ทำรีวิวให้หน่อย ถ้าดีเราก็ว่าดีนะคะ อ๋อ เปิดออกมามันจะเป็นแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นแบบนี้ เราคิดว่าที่เมืองไทยสามารถเข้าไปซื้อในเว็บไซต์ของเขา หรือว่าในแอปส้มก็อาจจะมีนะคะ เราไม่แน่ใจนี่ค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยซื้อที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าถ้าเราสั่งซื้อเราจะซื้อในคลินิกที่ยุโรปค่ะ นี่อาจจะมาจากเดนมาร์กหรือว่ามาจากนอร์เวย์นะคะ แต่อันนี้เขาส่งมาให้เราจากประเทศไทยค่ะ นี่เนาะ อันนี้ตัวนี้จะเป็นซีรั่มนะ แบบแลดูขลังๆมากเลยอะเป็นแบบ นี่แล้วก็มีที่ปั๊มนะ เหมือนกับว่าถ้าเราเปิดใช้แล้วเราต้องเปลี่ยนฝานี้ให้เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นเจลครีม เปิดก่อน นี่ นี่ นี่จ้ะเขาบอกว่าให้ทาเช้าเย็นนะคะ นี่ เปิดดูก่อน มันเปิดยังไงอะโอ้ยอ๋อ มันเหมือนจะต้องกดเนาะ อ๋อ กดแล้วก็หัน แบบนี้ เราก็บ้านนอกบ้านนอกเนาะ นี่ ก่อนอื่นเราจะมาทาซีรั่มก่อน แต่ก่อนอื่นเราจะขอล้างหน้าก่อนนะคะ เราล้างหน้าแล้ว แต่ว่า ที่ล้างหน้าเราหมดเนาะ เราห่อมาจากนอร์เวย์ ลูกเราคิดว่าเป็นครีมอาบน้ำ ลูกเราไปอาบหมดเลย เราก็เลยคิดว่า แล้วเราก็ลืมซื้อ แต่ในเรือนะคะ ข้างล่างมันก็จะมีร้านเหมือนแบบพวกร้านเคาน์เตอร์แบรนด์อยู่ เดี๋ยวเราทาครีมเสร็จเราก็จะลงไปหาซื้อไว้สำหรับวันพรุ่งนี้เนาะค่ะ มันจะเป็นแบบห้าวๆนานะ นี่ เราก็จะ เพราะว่าเราเอาเขาเรียกอะไรอะสบู่เหลวในห้องน้ำเนาะล้างหน้า มันไม่ได้ทำมาไว้สำหรับหน้าเนาะ มันทำไว้สำหรับตัวมันก็จะแบบ นี้ เผื่อมันไม่สะอาดเนาะ เราต้องทาโทนเนอร์ก่อน อันนี้เขาบอกว่าทาแล้วก็ให้นวดสักพัก ใช่หรือเปล่า <coughs> อ่านขวดไหนเนาะเดี๋ยวนะ ให้ทาเช้าเย็นโดยนวดคลึงเบาๆ จนผลิตภัณฑ์ซึมเข้าผิวหน้า อ้าว โอเค ล้างเสร็จแล้ว นี่ค่ะ นี่เด้อ นี่เด้อ ถ้าเราใช้หมดแล้วเราจะกลับมาบอกว่ามันใช้ดีหรือเปล่า อันนี้หน้าสดนะเนี่ย สดมากเลย นี่ ได้สิวมา1 เม็ด เพราะว่าเราเดินทางมาจากบ้านได้ประมาณ3 วันแล้วเนาะ3 คืน คืนนี้เป็นคืนที่4นะ เราเปลี่ยนโรงแรมนอนทุกวันเลย แบบคืนแรกนอนเอ้ย2 คืนแรกนอนที่โมนาโค เมื่อคืนนี้นอนที่โรมนะคะ ที่อิตาลี เวลามันเปลี่ยนที่นอนมันก็จะนอนหลับไม่สนิทเนาะก็ทำให้เป็นสิว นี่ค่ะ ใช้แค่หยด2 หยดก็พอไม่ต้องใช้เยอะ นี่ค่ะ กลิ่นมันก็เป็นแปลกๆนะ มันไม่เหมือนกลิ่นเครื่องสำอาง แต่มันก็ไม่เหมือนกลิ่นยาซะทีเดียว มันเป็นกลิ่นยังไงวะ บอกไม่ถูก อีกสักหยดแล้วกันจะได้บอกถูกว่าไม่กลิ่นมันเป็นยังไง นี่จ้ะ กลิ่นมันเหมือน บอกไม่ถูกว่ะ มันเหมือนยายา เขาบอกว่าให้นวด มา ก็นวดตามเขาแหละ เดี๋ยวไม่สวย ครีมหรือผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราใช้แล้ว ถ้าเป็นตอนเช้านะ ต้องทากันแดดทุกครั้งนะคะ แต่กลางคืนไม่ต้องทาหรอกค่ะ พอทาแล้วก็นอนเนาะมันเหนียว แต่กลางวันนะคะ ต้องทากันแดดทุกครั้ง นี่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราจะเป็นฝ้าแถบนี้เลย เป็นแบบขึ้นมาค้ำๆ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเวลาเราทาครีมทากันแดดเสร็จ เราเป็นคนที่เป็นภูมิแพ้นะ เราก็จะเช็ดน้ำมูกนะ แล้วเราก็จะเช็ดตรงนี้ ครีมมันก็จะออกไปกับกระดาษทิชชู่นะ มันก็จะทำให้เกิดฝ้าได้ นี่ ก็เหมือนจะเข้าหน้าแล้วแหละ นี่นะ หน้าตาดูดีเนาะ แพคเกจจิ้งก็ดูดี สัก2ปั๊มแบบนี้นะ ของดีไม่ต้องใช้เยอะ นี่ก็กดลง พอดีเลยลงไปข้างล่างหาที่ล้างหน้าแล้วก็จะได้หาที่แต้มสิวด้วย อันนี้ไม่มีกลิ่นนะ แต่ซีรั่มแอบมีกลิ่นหน่อยๆนะ เป็นกลิ่นแปลกๆอะ ก็ไม่ เป็นยิบๆตรงหน้านะ หรือเปล่าวะ แต่ก็ไม่ถึงกับแสบนะ หรือยังไม่แสบอะ นี่ค่ะ นี่หน้าสดเรา หน้าตาตากแดดทำสวน ได้แค่นี้แหละ พยายามทากันแดดแล้วนะ นี่จ้ะ พออายุมากขึ้นก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นนะ อันนี้เขาก็บอกว่าให้นวดคลึงให้มันเข้ากับ มันก็แลดูเข้าหน้าดีนะครีม เนื้อครีมมันโอเคเลยแหละ ไม่เหนียว แต่ก็ไม่ได้สากเหมือนครีมคอสมิลาน2นะ จะเป็นแบบครีมที่แบบทาแล้วเข้าหน้า มันใช่ครีมบำรุงไหมวะ หรือมันเป็นที่ล้างหน้า เดี๋ยว มันมีฉลากภาษาไทยให้อ่าน ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้า โอ้ย แว่นตาไม่ได้เอามา อ๋อ ทาถูกแล้วแหละ เขาบอกว่าหลังจากใช้ซีรั่มเสร็จแล้วให้ทาอันนี้ตาม แล้วก็ให้นวดให้มันเข้าผิว เดี๋ยวเราจะใช้สักพักนะ ให้เราใช้สักครึ่งขวด ครึ่งขวด เดี๋ยวจะกลับมารีวิวให้ดู แล้วก็ใช้หมดขวดก็จะกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ